Soul Link กฎการเล่นเกมโปเกมอนที่วัดใจขั้นสุด
เฮ้ยเหลื่อมล้ำชิบหาย
โปเกมอนของทั้งคู่จะมีชีวิตที่ผูกกัน หากโปเกมอนของใครถูกน็อกก่อน เรารู้สึกสะใจ <laughs> โปเกมอนของอีกคนก็ต้องถูกน็อกตามไปด้วยไอเวน
ชี้ โอ้ยทำไมต้องเป็นโชกุนลิน
วันนี้เราจะจบยิมสามเนาะ
สามแหละ
สามมันแค่แบบเดินอ้อมใช่ไหมก็เดินลงมาใช่ป่ะ
มันต้องลงเรือไงเพื่อนนานนะ
อ๋อมันนานลงเรืออ่ะปาปาปา
อย่าเอาเบลเยอะนะยูเดสอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ฟังนายอีก
ไม่เป็นไรมันขึ้นยากแล้วตอนนี้ขอเขาว่าไร้ศพให้ชื่อนะวันนี้ไร้ศพครับบอกเลยวันนี้พวกเราเตรียมตัวกันมาอย่างดีมากๆ
อ่าเราไปเตรียมตัวกันตอนไหนวะ
วันก่อนเรายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบว่าไอ้เกมนี้แม่งมันยากเพราะว่าแม่งตายคู่
เออ ใช่ยากมากบอกเลยว่าเตรียมตัวมายังไงก็คิดว่าน่าจะไลฟ์สดยาก
ขอชื่อ ก็ไร้ศพอยู่เลย
เฮ้ยโทษวิกว่ะเพื่อน
วงล้อบางเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งปลานะ <laughs> ปลาแล้วเหรอเฮ้ย yes Let's go
เฮ้ย เหลื่อมล้ำชิบหาย
เรียบร้อยใช่แล้วทำไมเทอร์วิกนายจับยากจัง
เชี่ยเอ้ยมาเลยเทิร์ดวิกนายตกไปของฉัน โอ้โหมึง
นี่วะดูเดอๆดีอะมังกรเราแพ้น้ำแข็งแล้วเนี่ยที่เราแพ้น้ำแข็งสี่ไอ้นี่มาเป็นห้าเลยนะ
นายต้องฟิวชั่นให้มันออกอันนี้แหละ
ก็ต้องไอ้เนี่ย reverse เอาอะนายเล่น speed ไหมนายมีปุ่มเล่น
มันมันใช่ปะ
speed นะ
ปุ่มเร่ง speed นี่แหละเป็นปุ่มที่ทำให้มอนตายบอกเลย
<laughs> รู้ตัวก็ดีนะอ่ามามามาสุ่มชื่อ
โอ้น้อง
name you set เย็บแค่โพลิต้าว่ะ
โอ้ดีจังเลยวะ โอ้โหกูเป็นเชลเดอร์ไอ้คนละเรื่อง
โอเคติดเอาละมาชื่อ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 วิกว่าเป็น name วิกเหรอ
อ่ารวมเลยเนาะได้ผสมไม่ได้ผสมไม่ได้
ไม่มีเหรอ เอาโอเคไม่ต้องแล้ว <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะเปลี่ยนสีผมเดี๋ยวนี้มีอะไรแบบนี้เลยเนี่ย
เออเราไม่มี มันมี hotel อยู่ เฮ้ยตัดผมได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยสุดยอด
ไหนไหนไหนนี่แหละสิ่งที่เกมว่าต้องการเยี่ย
เนี่ย
อยากได้อันนี้
เชี่ยสุดยอดเดี๋ยว
ห้าร้อยก็จ่ายเองสุดยอด
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เดี๋ยวพอทำ quest รู้สึกว่ามันจะเริ่มไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่ฮะได้ขายด้วยเหรอ
เกมไม่ได้ซีเรียส คุยดิเออได้ไข่ด้วย
เอ้าไปฟักที่ฟัก
ไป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 
เดี๋ยวเราต้องไปปรับกันก่อนปรับความเร็วคลอกอ้าวเฮียดูมาตอนมันเดินดิเนี่ยเป็นลอยแล้ว
ทำยังไงอะ
เออแต่ปรับไปที่ option เว้ยแล้วเราจะสามารถ clock up ได้
What the fuck
เล่นแม่งเอาสักกระตุกเลยเนี่ย มาแล้ว let's go พร้อมยังอ่ามามามา
นี่ไง
What ไอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอ้นี่มันสุดยอด Ultimate Special Defense เลยนี่หว่า
เอามาชื่อชื่อชื่อเมโลเอตตาต้นกา
เมโลกาต้นเอตตา
เมโลกาเชื่อไปว่าหนึ่ง
อ่าเรียบร้อยไปฝึกกันเถอะ
เมื่อได้โปเกมอนมาพวกผมจึงขอเวลาฟาร์มเวลอยู่ที่เมืองเดิมก่อนพักหนึ่งจนในที่สุดครับยูเดคของเอ็กคาลิเบอร์ก็เปลี่ยนร่างจนได้
อ้าวยูเดสเปลี่ยนร่างแล้ว
อะไรวะน่า reverse ไหมมันไม่น่าจะมีนะไอ้น่ะ
ดูโง่ใช่ไหม
เออ
นายกำลังดูถูกแซนคิง
เราไม่เคยดูแซงจริงนะนะเราเข้าใจผิด
reverse ดิ
แต่ถ้าเกิดมันไม่มีมันก็น่าจะเล่นไม่ได้ปะเฮ้ยมีว่ะ
มีว่ะ C slash เฮียเขาเท่
เฮียซีสแลชน้ำดิน
โอ้โหโคตรเจ๋ง
ในระหว่างที่พวกผมกำลังสู้กับเทรนเนอร์แถวๆเมืองอยู่นั่นเอง เอกคาลิเบอร์ก็ได้สังเกตเห็นว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ข้างทางที่เขาเพิ่ง battle ไป พอกลับมาสู้อีกครั้งเทรนเนอร์คนเดิมกลับไม่ได้ใช้โปเกมอนตัวเดิมซะอย่างนั้น
เอ้ามันเปลี่ยนทุกรอบเลยนี่หว่า
เฮ้ย แต่รอบก่อนมันยังไม่เปลี่ยนไม่ใช่เหรอวะ
เออแต่รอบนี้เปลี่ยนแล้วอะรอบนี้มัน random ทุกรอบเลยอะแล้วเหรอ
เอาชิบหายฟาร์มไม่ได้แล้วดิ
เฮ้ยถ้าไอตัวที่เราเจอมันมีเป็นไอเนี่ย
Water Guard เอ้า
ชิบ
มันเป็น fairy ผีเหรอ
ที่มัน normal ผี
แล้วตียังไงอะ
นั่นน่ะดิมันไม่ใช่แมลงแน่ๆเพราะเมื่อกี้เราล็อกทูไม่ได้แสดงว่ามันต้องเป็นผีแล้วหนึ่งทีนี้แล้วถ้าเกิดมันเป็น
อ่าฮะ
fairy ไม่ได้อีกเพราะว่าผีกันพิษต้องเหล็กเราไม่มีท่าเหล็กกันดิ
เอ้า
โอ้โห fuck shit ไอ้เหี้ยเนมยูแซตายแล้ว
What the fuck สุ
มันโลเอาเพื่อน
ไม่แล้วสรุปฆ่ามันได้ไหม
ไม่มีไม่มีท่าตี เอ๊หรือเปล่าวะไม่มี
อะไรวะแล้วทำไงอะ
เราไม่มีธาตุมืดเลยเว้ย
แล้วเราต้องทำยังไงวะเนี่ย
คือเราแพ้แน่นอนอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอเวน
อ่ากรณีนี้ไม่นับดีไหมเพราะว่ามัน
มันเวอร์ไปใช่ไหม
ใช่
เออก็ต้องไม่รับอ่ะ
รันไปเลยเนาะ
เออกด run ไปเลยกด run ไปเลยโดยปกติแล้วครับกฎการเล่นครั้งนี้เราจะไม่สามารถกดหนีออกจากการ battle กับเทรนเนอร์ได้แต่ไอ้กับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยพวกผมทั้งสองคนครับขอยกเว้นหน่อยละกันเพราะไอ้ ability Water Guard ของแม่งเนี่ยแหละที่ทำให้ battle ของเกมนี้ครับมันเกินที่จะควบคุมได้ครับและเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆทุกคนผมจึงลองเปิดโหวตให้เพื่อนๆที่ดู live stream อยู่ณตอนนั้นได้ตัดสินใจนะครับว่าจะยอมให้เราหนีไหมซึ่งผลที่ออกมาก็คือผลโหวตออกมาว่าไม่นับครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคปิด
โอเคครับ
อีวีเหล็กไอ้ที่
เชี่ยสุดยอด
อะไรวะไม่เอาหัวอีวีมาใส่
น่าเกลียดว่าดีไซน์ที่ส้นตีนสุด
ตัวละครพี่บูธโคตรเท่เลยแน่นอนน้อง ตัวอะไรวะน่ะนี่ผสมอะไรอ่ะก็เวลเลอร์เหรอ
ไอ้กาบิเลอร์ผสมกับเฟชลิง
<laughs> หน้าแม่งโคตรแบบโคตรกวนอะ
เกิดคนกวน
เอาไงจะไปต่ออยู่ต่อไปได้ยังเนี่ย
อยู่ไหนรีบนะ
รีบมันจะมีในเรือเยอะแยะหมดเลยนะ
มันก็ใช่อะนะแต่เรามองว่าถ้าเกิดเรารีบเกินไปโอกาสตายสูงควรให้เวลสูงนี้ซะหน่อย
A few moments later.
เฮ้ยไอ้
อะไรเฮ้ย
ว่าถ้าเกิดเรารีบเกินไปโอกาสตายสูง
ทำอะไรกูเวลมันอยู่
ไปไปไปเลิกเลิกเดินทางเดินทางเดินทาง
หมาบูแตกไปสองแล้วเนี่ย item yes น้องยังมาไม่ถึงชั่วโมงเลยอ่ะ
เราจะได้รวมร่างมอนสองตัวที่อยู่ในทีม
อุ้ย อุ้ยเราได้อะไรทุกอย่างรู้ตรงนี้ถังขยะอ้าวไม่
นะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้า วเราไม่เห็นได้เลยวะ ไอ้เราไม่เห็นได้เลย
มันสุ่มมา
เหลื่อมล้ำอ่ะอยากได้บ้างอ่ะกองอ่ะ
เชี่ยแต่จับอะไรโคตรเท่เลยอ่ะ
เฮียเท่เกิน
ล่าต่อไปของไบเบิลเท่ไหมวอนถามผู้รู้
ดับเบิลเยอะ อยากรู้เหมือนกัน
อยากตอนนี้ผมไม่อยากรู้ผมอยากเซอร์ไพรส์ ถนนนี้มีแต่เหล็ก้
โอ
อุ้ยเท่จังวะ
stat ไม่จะสูงมากเนี่ย
และในที่สุดเราก็มาถึงเมืองยิมที่สามจนได้โอเคโอเซนเตอร์อ่าก่อนที่เราจะขึ้นเรือกันนั้นพวกเราก็ได้ใช้เวลาจับมอนและฟาร์มเลเวลในถนนใหม่แถวนี้ต่อก่อน
โอ
โปเกม้อนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาโปเกมอนแมลง
นายสลับคำว่าแข็งแกร่งกับขี้หมาเปล่าถามจริง
<laughs> เชี่ยไม่อยากได้ดิไม่เคยเพชรน้ำแข็งอีกแล้ว
โอ้อยากฆ่ามันทิ้ง อ่ะพอกันเลยอย่างน้อยก็ได้ตัวกากเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงห้าทีอะไอเกมนี้มันห้าทีง่ายมากเลยเหรอวะ
นายแค่ดวงสวยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยเอสได้แล้ว
ฮะกูจะเสกหลับให้มันมันเสือก safeguard genius เหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมโบแมลงที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ชาญฉลาดที่สุด
โอ้โหชาญฉลาดที่สุดไอเวนเอ้
เป็นโป้แมลงที่มีไหวพริบ
ย กูไม่อยากได้เลย
ตามมาชื่อชื่อชื่อ
ป๊อปสมาร์ทโจคอมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะรวมตัวอะไร
โอเค ส่วนตัวนะเราอยากรวมวิกกับ เอฟ บี ไอ เป็น เอฟ บี ไอ Wake
ต้องรวมขยะกับหอยจริงๆอันเนี้ย
เอางี้ก่อนลองเอาไปรวมดิว่ารวมแล้วมันเป็นท่าอะไร
โอ้ได้มีด้วยไหม
อ่ะรวมเลยไหมอ่ะปะ ผมไม่อยากจะรวมตัวไหนหรอวะ
ไอสัตว์น่าเกลียดชิบหาย
โอ้ my god
โอ้โหสุดยอด
ดูเราล่างต่อไปดีกว่าเจนเป็นอะไรเป็นเอฟบีไอ Wick ใช่ไหม
นายเจอแน่ ใช่โดนแน่ถังขยะ เอฟ บี ไอ Big
Reverse ทำไมเบสมันเป็นยาดมหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดชิบหาย
เอา ขำอะไรวะไม่ใช่เรื่องน่าขำ ขำอะไรแมลงผสมกับพืชไหม
ยังไงสองตัวนี้รวมเปล่ารวมได้นะ
ย่ามันก็มัน stat มันขี้หมามากเลยอะ
มันก็ไม่แย่ขนาดนั้น
เหมือนนายมีตัวดีเราก็มีตัวดีอะแล้วอีกตัวมันกากอะ
ก็ใช่อะคือสถานการณ์เราเหมือนกันเลยเว้ยตอนนี้
รู้ก่อนดูก่อนว่ามันมีไหม
มีสไปไหมอ่ะรวม
ไอ้เชี่ยไม่รอด <laughs> โอ้โหไม่มีแล้วอาปาปาปามันชื่ออะไร
ป๊อปยูแซดในเพื่อนง่ายดี
ป๊อปยูแซดโอเคป๊อปยูแซดนะ
ไอ้ที่น่ารักสัตว์
มันยังมีตกปลาอีกนะเฮีย อ่ะเอาไปตกปลานั่นงัดออกมาแล้วมาตกปลาในเมืองกันดีกว่า จงตื่นขึ้น เยโด
โอ้โห
เป็นไงล่ะไก่ของเราเราได้ไก่แล้วเว้ยตั้งแต่ที่นายฆ่าลูกเจี๊ยบเราไปมันไม่ได้เติบโตในน้ำแล้วโผล่มาอีกครั้งตอนยิมสาม
ดีนะ มาขอกาดอน
กาดอนอะไรวะ
แอปเป็นนี่
โอเคได้ละเขามีนามว่าวิก
อีกแล้ว
คราวนี้วิกหมดแล้วนะเอามาอีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งนะ ฮะ เราได้สโลคิงมีอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยวะมาออกแล้วโอ้
บ่อยอย่างวะ
my god เซนเตอร์
นี่โนนี้ต้องอย่างนี้
โอ้โหมาได้ฮิโนคาราชิ
ต้องอย่างนี้
โอเคดีดีดีคนละตัวดีคนละตัวรอสัตว์สโตนอย่างเดียวเลยอะเฮ้ยมีฉากร้องไห้ด้วย
นี่จริงด้วยโอ้ยดูน่ารัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้องฟิวชั่นกับใครสักตัวหนึ่งกลายเป็นตัวน่าเกลียดแล้วล่ะอ่ะมาสุ่มชื่อกัน
เฮ้ยเวรกรรม motivation
เราต้องเก็บตัวไฟเก็บวิวก่อน เอฟ บี ไอ Wake เอาอีกไหมเราจะได้แบบเอาฮิโนชิมาเล่นไวๆไง
เอาเลยเหรอ อื
เวนเลย
ม ไปนายไม่ไปจับไปถ้ำดิกด้า
เออมันมีถ้ำด้วยเอายากก่อนอ้าวจับติดแล้ววะลูกเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โหซันนี่ก็
เก่งเก่งเก่งเอาล่ะชื่อชื่อชื่อนายช่วยออกเสียงหน่อยดิ
คริสเทเลียวอดิเมมันชื่อจากตัวละครใครสักคน
หลอนเรารู้ชื่อคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์อีก อ๋อชื่อตระกูลเฟดเหรอคิสเทเรียวอดิเม
เออว่ะคุ้นๆอยู่เออคุ้นๆเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อคิสเทเรียพอกัน เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ไบเบิลได้เปลี่ยนไปแล้ว
ไบเบิลได้เก่งขึ้นอีกแล้ว
ทำไมเกลือแบบนี้ตัวละครนาย
คือยังไงวะเพื่อนอาจจะเทพ
ลอง reverse ไหมเผื่อมันอาจจะเจ๋งกว่านี้
มันจะเสียมูดี้อ่ะ
งั้นก็อดทนนะ
เออ ตอนนี้มันดูมันไม่มีสไปนี่หว่าเนาะ
เอ้าไม่
まだまだ。ザ・ワールド。
ไอเวนเอ้ยไอเวนไอเวนไอเวนอ่า
ชิ โดนเคาน์เตอร์แน่ๆทรงนี้
คือมันไม่ให้ออกเว้ยมันชนแทงเรากด run ไม่ได้ฮะเราก็เลยตีมันแต่ตีมันไม่ตายเว้ยแล้วก็เลยเคาน์เตอร์สวนโป้งดับเลย
นายนี่โดนเคาน์เตอร์ตายสองรอบนะนายต้องระวังมากกว่านี้
อีกแล้วอีกเหรอเนี่ย โชกุนลินตายนะ
เรียบเอาโชกุนลินด้วยโอ้โชกุนลินโอ้ทำไมต้องเป็นโชกุนลินนะ
จริงๆก็เสียใจใจแต่พอมันรู้สึกเสียใจเรารู้สึกสะใจ
ไอเวนเอ้ยตัวมันตัวกูกูเก่งกูอีกแล้ว โอ้ยชิบหาย โคตรแย่เลย
ก็มาโดนเคาน์เตอร์อ่ะมันไม่ให้หนีด้วยนะประเด็นคือมันไม่ให้หนี
นายก็ไม่รู้ไม่ไม่นายไม่ระวังมันจะเป็นโซดาออกมาที่เห็นเห็นอยู่นั้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทุกทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างโอเคนะ
มันโอเคยังไงบอกกูที
เอาเงี้ยแม่กูออกเงี้ยเอาชิบหายแล้ว
อีกแล้วย้อนไป
โยนไป
ให้แม่งหลับก่อนแล้วค่อยตี
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูละเชื่อเลย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเรามีทางออกเสมอในจำไว้
ทางออกอะไรวะแม่ง
มันต้องมีการท้าทายกันบ้างเราสบายกันเกินไปไม่จริงเหรอ
ท้าทายอำนาจมืดกูเนี่ย
เราต้องเปิดโอกาสให้กับเด็กใหม่บ้างเด็กใหม่กำลังจะเกิดในถนนเส้นนี้และมีถ้ำดิกด้าอีก
โอ้โหยังมีเด็กใหม่ให้เวลอีกสองตัวเนี่ยยังมีไม่พออีกเหรอ
<laughs> มันไม่เยอะขนาดนั้นหรอก
กูละปวดตับจริงๆคือของนายอ่ะมันยังแปลงได้อีกขั้นใช่ป่ะของเราแม่งยังแปลงเป็นคาแม็กได้แม่งอย่างเท่บอกเลย
ทำไม แปลงได้อีก <laughs> เต่ามันตายว่ะ แต่โชกุนินมันไม่ค่อยสร้างผลงานไม่เหรอ
โอ้โหไม่สร้างผลงานเลยเราตัวแท้งของทีมเลย
เอาไงมีอะไรจะฟิลไหมหรือจะจับในถ้ำอีก
จับไปทำก่อนแล้วกันเพราะเรากำลังเซ็ง
อ่าป่าป่าป่าไม่ต้องเซ็งไม่ต้องเซ็งการตายเพิ่งเริ่มต้นเองการจะมีสักสองร้อยศพมันไม่ใช่เรื่องยากหรอก
ไอ้เวนเออ
ชิบหายแล้ว
อะไรอะไร อย่านะอย่านะ
คือเราจะบอกว่าเราพยายามจะหนีเว้ยแต่มันไม่หนีแต่คิดว่าไง
มันเปลี่ยนตัวได้เปล่า
มันกด pursuit นะสองรอบแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
เร็วๆเราให้นายตัดสินใจเลยรอบนี้
ไอ้เชี่ยเดียวเลยกู
เราคิดว่าเราจะกด run เว้ยเราเชื่อมั่นใน speed ของมันแต่ปรากฏ run สองครั้งแล้วต่อมันมันหนีไม่ได้
ลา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 
ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายไปอีกสี่ห้าสิบยังไงเราได้ถือกำเนิดทีมใหม่ประเด็นคือเราไม่อยากเอายูเดตีมันเจอที่นี่นะ
ใช่มาถึงตอนนี้คือยูเดสมันไม่ควรจะ level up แล้วอะตัวอื่นมัน
ก็ใช่อะดิเราก็เลยพยายามจะไม่เร็ว เดี๋ยวนะกูตายไปยังวะอ๋อตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวซ้ำ
<laughs> ตัวเก่าตายแล้ว
อ้าวเอาว่าเอาว่าโอเคโอเค
ชื่อว่าเดวิล
โอเคตอนนี้นายต้องตามใจแล้วเราจะรวมตัวไหน
อ่ามามาเอาเอาผสมอะไรจ๊ะ
หมา เอานี่เอานี่เอานี่เห็ดหอมกับวินเซนต์มา
อ่าโอเคอะไรวะเนี่ย
อ่ะจะมีอะไรรวมอีกเปล่า
ตอนนี้ในตี้มันก็มีห้าตัวปะมันยังใส่ได้อีกหนึ่งอ่ะ
ถ้าเป็นเราเราคงรวม motivation กับ c r i s t a r i a
โอเคตัวนี้ดูมีอนาคตกว่าวะไม่แค่เปลี่ยนสีจะเพิ่มยาก
เฮีย วัดเดอะฟ้า
อันนั้นคือไฟเหรออะไรเขียวๆอะไรอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
การดิ เออ โมติทาเลียอะไรก็ง่ายดีไอ้นี่มันต้อง
มีไหม
rebirth ป่ะเพราะว่ามันไม่มี sprite อะใช่นี้ป่ะ
ใช่คือปกติมันต้อง reverse อยู่แล้วตามกฎอ่ะ
ถ้าเกิด rebirth แล้วมันไม่มี sprite เหมือนกัน
ก็ต้องจับแยกตัวเราก็ต้องโดนจับแยก
เอาเหรอ
ใช่คิดว่ามีไหมไม่มีไอ้นี่คือไม่มี
ก็คือต้องจับแยกว่างั้น
ใช่ถ้าไม่มีก็ต้องโดนจับแยก
งั้นนายก็ต้องจับแยกแล้วล่ะ
ตัวอะไรอาเจทาโร่ใช่ไหม
ไม่นะไบเบิลฉัน
ให้มันไปเกิดใหม่เถอะอ่ะ
ไม่เห็นเออ
จับแยกแล้วหรือตัวตัวมันอาเจหน่อยมันทาโร่วะ
นั่นสิ
ไม่ได้โจทย์อ่ะง่ายๆนะตั้งชื่อให้ใหม่แล้วก็ใช้ชื่อไปเลยโอเคป่ะ
อ่าได้ได้บูไอ
ค่อนข้างดี
อ่าทีเนี้ยรวมใหม่เปล่า
รวมใหม่ได้
เราก็คงจะเอาเจ้าบูไอผสมกับเดวิล
บูอายผสมกับเดวิลอ่ะมา
อ่ะรวมละ
อะไรวะเนี่ย
What the fuck หรือเดวิลไอ
บลูเดวิลหรือว่าเดวิลไอ
เท่ทั้งคู่เลยอ่ะ
เออชื่อเท่คู่บลูเดวิลหรือเดวิลไอ
ไอ้เหี้ยเลยอยากได้บูเดวิลอ่ะ
อ่าบลูเดวิลมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยซัสโตน
อ้า
โอ้ my god
ดวงมันดียังวะ
วาบชิงกะ โอ้ my god เอาใบไม้จากตูดมาใส่ตรงหัวต่อ
โคตรแย่
ฮะอะไรฮะ
วินเซนต์ตาย
เมื่อกี้โดนอะไรวะ
โดนล็อกถูก
What the fuck Oh my god มีเซคุใครวะเนี่ยโดโดกับไมจูเนียผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้นี่น่าจะเก่งอุตส่าห์แบบผสมมาตายอย่างรวดเร็ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรทำใจ
ไม่เป็นไรเรายังไม่มีอะไรพันกับมันยังไม่ออกไปไหนเลยนะแต่ตายเยอะดีนะ
ประเด็นคือกูจำไม่ได้เว้ยมันธาตุอะไรมันก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับมันอะบางที
อ๋อ
ที่เหลือในคอมมันมีวิกกับมิคาเอลอะรวมปะ
ผสมก็ได้มีอะปาปาปา ชื่ออะไร
มิกวิก
ฮะสะกดมาดิพิมพ์ไปอยู่เขียนตามตัวอะไรวะน่า
อะไรไม่รู้แต่แค่น่าเกลียดชิบหายอะ
<laughs> ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นเหล็กพืชเว้ยไฟไปคูณสี่
มันจริง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เชี่ยอะไรวะเนี่ยน่าเกลียดเลยอะ
โอ้โหน่าเกลียดจริงอะไรเนี่ย
<laughs>
โปเกมอนเหรอเนี่ย
โปเกมอนแหละ <laughs> มิกวิกได้ผ่าน mission ของเขามาถึงสองครั้งถือว่าเขาเป็นคนที่ถูกรับเลือก
โอ้โห
เฉียดตายเมื่อกี้มันแค่ Thunder Shock อะถ้าเมื่อไหร่กับ Thunder Shock นี่คือแตกแล้ว
เกือบแล้ว
เอฟ บี ไอ วิกกำลังต่อสู้กับโชคชะตาอยู่โชคชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้
ไม่ต้องสู้บ่อยก็ได้นะไอ้โชคชะตาเนี่ยกูกลัว
เชียจิราชิคิดว่าไงอะ
เฮ้ยโคตรเจ๋ง what the fuck
โอ้ยโอ้ยชิแม่งไฟโคตรแรงเลย
สมแล้วที่เป็นจีราชิจัง
เราเริ่มจะต่อกรมันไม่ไหวแล้วล่ะ
ใจเย็นนะเพื่อน
เราต้องเปลี่ยนคนแล้วล่ะอีนี่เริ่มเวลเยอะแล้วไปหาคนอื่นดีกว่าโอ้ยโคตรเท่เลยอะดูดิ
อุ้ยยอดโอ้เจ๋งว่ะ
อี พี ให้โคตรน้อยเลย
เออน้อยจริงเกมไม่งบ อี เอ็กซ์ พี สุดๆเลย
เป็นไงมินิริวคิดว่าไง
โอ้โหสุดยอดในความเท่ทำไมเรามีความรู้สึกว่าอะไรรวมกับดาบมันเท่หมดเลยวะ
ก็ตายละ ใช่ใช่แต่งี้มันดูถึงมันจะเวลช้าแต่มันเหมือนเห็นอะไรใหม่ๆ
มันต้องหัดเล่นด้วยตัวใหม่ที่ได้มามันไม่ใช่อยู่ดีว่าจะเล่นได้คล่องเลย
เมื่อไหร่มันจะไปต่อวะเนี่ยน่าจะไม่ได้ขึ้นเรือมั้งเนี่ย
ประเด็นมันคือเวลเว้ยเวลมันไม่ถึง
โอ้โอ้โอ้ยูเดกำลัง coming ยูเดกำลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
coming
หยุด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 
อ้ออ้อ
ต้องรีบฆ่ามันให้ตายก่อนไอเวนตีไม่เข้าเลยมันเปลี่ยนไม่ได้มันโดนคอนสติ๊กอยู่
ไม่ไปโดนไม่โดน
เอาได้ด้วยโอเครอดไป
เมื่อกี้มันหายพอดี
เออ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอ้า
โอ้โหตื่นเต้นอีกแล้วตื่นเต้นอีกแล้วโอ้โห จะตื่นเต้นตลอดเวลาไม่ได้นะ
ผมคือคือยูเดตายนี่คือหายเรียบเลยนะผมที่กำลังลุ้นอีกคนนึงกำลังแบบจะหัวใจวาย สนใจไปเสี่ยงตายตีลุงบนเรือไหมครับมีเตียงฮิวข้างๆเออว่าจริงปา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 และเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งพวกผมก็เพิ่งนึกได้ว่าลืมไปเอาตั๋วขึ้นเรือจากศูนย์วิจัยด้านบนของเมืองยิมก่อนหน้านี้พวกผมครับก็ไม่รอช้าครับรีบวิ่งกลับไปเอาและแอบจับมันเพิ่มอีกนิดหน่อยจนในที่สุดครับพวกผมก็ได้ขึ้นเรือจนได้
เออว่า
จริงด้วยมีแต่เหล็กจริงด้วยอะไรวะ นายได้คุยถังขยะบ้างปะ
คุยคุยตลอด
นายเจอสักตัวบ้างยัง
อะไรเจอเหรอ
เอางี้เราจับไว้ก่อนแล้วกันถ้านายเจอ
ไม่นายจับเลยเพราะในถังขยะเราเคยเจอโคลิกอนแล้วรอบหนึ่ง
โพลีกอนเหรอ
ใช่ เพราะถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเอ่อมอนมันเปลี่ยนเวลมันก็จะ
คิดได้ยังไงเนี่ย
เอาตาย
ฮะไม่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 กูเวลมันโยไม่เมกเวกโดนอะไรวะเนี่ย
โดนบาย
แตกเลยเหรอดอกเดียวแตกเลยเหรอ
ออกเดียวแตกเลยมันฮิตเร็ว
เอาย้ายเทมเลยคนนี้อ่ะเป็นเลขอะไรนะห้าสิบแปด
กำลังแท้งๆมันๆเลย โอเค
แต่ชอบความตื่นเต้นเหรอ What the fuck คาร์เตอร์ทรอย
ชี้สุดยอดโคตรเท่
เนี่ย คือแบบเราเอา เอฟ บี ไอ Week อะขึ้นนำตลอดเก็บ อี พี ให้รัวๆเลยไม่ให้มือถืออี
เสียดายมากเพราะมิกวิกเรามันมีซิลินเกรสอ่ะ
พี เออนั่นแหละไอตัวโกงพวกนี้มันมีชะตากรรมเดียวกันหมดแหละคือตาย
เฮ้ยอีวอลแล้ว
เป็นไรวะ เฮียมันไม่มีสไปร์ป่ะวะ
อีกแล้วเหรอลอง reverse ไหมล่ะ มีว่ะต้องจับแยกล่าง
ตัวจับแยกล่างเหรอ
ใช่ไม่มี spike อ่ะโอเคทีนี้ยังไงมีอะไรรวมเปล่า
ขอไปเอาเทนคูก่อนโอ้ยได้นกว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ร่างสองเลยนะ
อ้าวล่ะโอเค
เอาล่ะเหมือนได้รับโอกาสเกตัวพ่อกับโมโมทาโร่
โอ้โหเกมตัวพ่อเรามันกากขี้มากเลยอ่ะ
เอาไหมอ่ะมันเก่งมันมีมาร์คพันไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคไปไปเกมฮัลโหลไป โอ้โหมีอีกไอ้เวน
วีเวน
กูจะจงใจทำตัวนี้ตายเวน
แม่งยาดิเนี่ยเอาไปออกนายคิดดูดิเมื่อมันเป็นไฟโร่เบฟเบิร์ดโดแฟร์บิทไม่โดนรีคอยนะโคตรเก่ง
เราก็ชอบนะที่นายมองโลกในแง่ดีอะเพื่อนเอามาอีกตัวเราเลือกแล้วกันมา
อ่ามาเริ่มมามา
อ่ะมันมีสองทางเลือกนะมีกอสแบร์แซดกับทาโนชิแล้วก็โอชินมารุกับมาโอโนมุนากะ
อ่าโอเคโอชินกับมาโอ
โอเคบาย
คุณจะเอา normal พืชหรือ normal พิษดีวะเนี่ย
เนี่ย missing no
เฮ้ยเท่ว่ะเอา normal พิษกัน โอเคลองเปลี่ยนร่างก่อนเดี๋ยวเจอกันห้องสามมีของนะไม่เก็บหรออ๋อหรอคุณลืมเก็บหรอ เยโดเมกาพอร์ตโคตรเท่เลยเมกาพอร์ต
เนี่ยไม่ก็พอด
แล้วเมกาทานเซล
สุดยอดว่ะ
แหลกสลายไปซะ รีแมทได้นะเมกาพอร์ตรอดูนายเติบโต
เปลี่ยนครับ เฮ้ยเก่งแต่กับไม่ก็พอดนี่แหละ
มีเมกาฟรี
นั่นไงเมกาฟรี
เบรฟไฟยา เฮ้ยบ้าน่ะเป็นไปไม่ได้เข้าแค่นั้นหรอกเหรอ
แต่มันพุ่งแต่มันพุ่งปี๊ด
มันถึกมากเลยอ่ะมันต่างจากที่โอ้มันเติมเลือดอีเวน
ต่างไปจากเดิมเลยสินะ
โอ้ต่างเยอะเลยอ่ะ stat ทานเซลกับวัตเตอร์ฟรีอ่ะ
คนละเรื่อง แม่งพุ่งปี๊ดอะ
อือหือสุดฉลาดไหนกับฟรี โหแป๊บแป๊บพลังของเกทาโร่มันพุ่งปี๊ดเลยนะคิดว่าไงอ่ะที่เจ็ดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกทาโร่
พลังของเกทาโร่ไม่เคยแพ้ใคร
กูเชื่อเลย
อีกอีกรอบอีกรอบ
ไอ้เหี้ยมาเจอนี่ใช่ไหมเบตาพอร์ตเราเจอคาคูน่าว่ะ
ไอ้นี่ไม่เอาบิกาเนียผสมกับโคคูนมันจะกลายเป็นสเปียร์ใช่ไหม
เออ
อย่าไปกลัว
แต่โมมันยังเลือดน้อย
วาร์ปชิงกะมาโอมารุ ไอ้เหี้ยมันไม่มีสไป
อ้าวเวรกรรม
เดี๋ยวกัน reverse reverse ได้ reverse ได้เฮ้ยมีมีมีอาร์ตนายรอดนายรอดหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอโอ้ไม่นะว่ามันตูตัดแปะมากเลยว่ะ
ไม่รู้ ความจริงถูกเปิดเผยเรียบร้อยใช่แต่แปะมาโอมารุเสียใจด้วยจริงๆ
ไอ้เหี้ยมามารู้กูอย่างเทพเลยอะ
ช่วยไม่ได้จริงมันโดนได้ออกแล้ว
อะไร
โดนคุมกำเนิดว่ะโทษทีว่ะ
ยังไงเอาโบแล้วโอเควิ่งรออ่ะทีนี้ก็เอาไปรวมนั่นซะ
มีด้วยเฮียมันรอดว่ะ
อ่ารอดแล้วมาโอมารู้กูรอดแล้ว
เชี่ย อะไรวะเนี่ย รอดตัวไปนะ
อ่าโอเคนี่ก็คือต้องเจอคู่แข่งแล้วใช่ปะ
พร้อมแล้วเหรอ
นี่ไงมาแล้ว
มามาของเราบ้างดิมาเล็กรวก
อีกรวก
โอ้ยแตกไปซะอ้าวเวรกรรมไฟหายไปแล้ว
Fresh Mail
ไหนบิ เซล
Fresh Mail นี่อะไรวะ
โอ้โหดินด้วยว่ะ
มันไม่มีพืชหรอวะ
อะไรวะเนี่ยแลมต้าเชี่ยเทว่ะตนตื่นขึ้นอยู่เดสล็อกทูล็อกทูไม่โดนโอ้
ลาวิต้าเราไป
my god วิววิปโอ้ my god โอเคพอละถึงเวลาของ
เอฟ ไอ บี Week เอฟบี
มา
ไอ
ยิงน้ำแม่งเลย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นี่ไงมาแล้วเมการิว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่เท่เลยอ่ะ
นี่หมามาก
อุ้ยฉายโอ้ผิดคาด
เที่ย คูปิโฟโน
อ้าว เมื่อกี้มันตีมันโดน damage แค่สามสิบห้าทำไมรอบสองมันตี damage ห้าสิบวะ เอฟ บี ไอ วิกตายแล้วนะ ถึงเงียบเลยเหรอ อะไรเอกเอกเป็นไรเอกเป็นไร
ร้องไห้
<laughs> ชิบหายเสียงว่าไฟดีๆไปตัวหนึ่งแล้ว
ไม่ทำไมลงไปไม่ทำไมลงไป นายรู้จัก ability ที่เรียกว่า overgrow ไหมเพื่อน
อ๋อ
พอเลือดมันน้อยมันตีพืชแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงล่ะ
อ๋อเออว่ะ ability มันนี่ว่ะ
เออดิ
ก็ไม่คิดว่ามันจะแตก
นั่นแหละ overgrow มันร้ายกาจกว่าที่นายคิดมาก
ตอนนี้เหลือวิกคนเดียวปะวะวิกตายมาแล้วเหรอวะ <laughs> ตระกูลวิกตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ววิกตายหมดแล้ว
<laughs> ในที่สุดครับผมก็ได้ท่าคัดครับเอาไว้ตัดต้นไม้จากกัปตันเรือสักทีและก็ได้เวลาครับที่พวกเรานั้นต้องไปท้าชิงยิมที่สามของเมืองนี้กัน
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ายิมเฮียนี่มันยิมธาตุอะไรมันไม่มีป้าย
คุยข้างหน้าได้ปะไม่มีเหรอ
ว่าเธอไทยโอ้โหธาตุน้ำสบายก้นแล้วกูมีก้นใบเซ็ตอ่าก็
Water type เหรออะไรนี่ ของของเราล็อกโปเกมอนน่ะเราโปเกมอนหิน
อ่าโปเกมอนหินสบายปะวะ
สบายยังไงกูไฟ
สบายดู
A few moments later.
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ลาพิเทศ
มันก็จ่องจังวะพลังของยูเดสที่แข็งแกร่งจริง เย่
เอาละพร้อมยัง
มามา let's go มามายูเดสลุยก่อนเลยนี่แหละอ่ะบูเดวิลมาโอมา อะไรวะ เทปเทปโปโอกับออมไนท์เหรอ
เชี่ยโลโรมันไน เฮ้ยหู
เฮ้ยก็เท่เลยอ่ะ โอ้โหมันกีฬา
น้ำกับเหล็กเหรอหรือน้ำกับพืชวะเนี่ย อันตรายนะเนี่ยตัวเนี้ยรู้สึกได้เลย
โอ้ไม่เข้าเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ชิบหาย Let's go บูเดวิล
เชี่ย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 
โอเค
อุ้ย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 เชี่ยห้ารอบไปเหรอ
เกมนี้มันมีอะไรสองสามรอบบ้างวะ เลนแทน โอ้ super potion โอ้โห อ้าอ้าบูเดวิลอ้า
ใจเย็นเพื่อน
มันโดนล็อกสไลด์เดียวเกือบแตกเลยอะ โอ้โห potion โอ้โหว่าเอ้ย
ตัวแรกมาไม่ค่อย
โอ้ยโอ้ยเจ็บชิบหาย
อ๋อ
อ๋อโอเครอดโอ้หาคู่ริวกับมากีระมาส่งกันได้ยังไงวะเนี่ยเจอตรงเนี้ย
นี่นี่นะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคาบูเรต
อายูเรส
นี่ก็โดเรนตายเลย
หมดตัวนะยูเรส คาราเต้ช็อป นี่สวยงามมากแมกนิทูดโอ้
แต่แว่นแว่นดำแว่นดำ
ใสใส
สุดยอดเลยยูเดสเฮ้ยได้พี่ไม่มาสองใบ
อเมริกันเมดไอ้เหี้ยมันมีวันเดอร์เทรดสองใบนะ
ใช่เออก็เทได้สองตัวไงถึงเวลาแรกศพแล้วล่ะ
Wonder Trade นายเทรดตัวอะไรเมื่อกี้
เออ เอฟ บี ไอ ไป let's go
ไปเลย โอ้ my god กูมี่กับเทงเกล่าเหรอเฮ้ยใช้ได้เนี่ย
อ๋อคาบูเนงิกับอีบุยต่อไปมิกวิก โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนายก็ได้ตัวดีมันร่างสามทั้งคู่เลยน่ะ
เฮ้ย โอ้จริงดิโคตรโหดกระโดดเย็ดเอาได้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 โหดโหดมากสุดยอด
โอ้ my god เฮ้ย reverse จากเออนายลอง reverse ไหม reverse เฮ้ย
เฮ้ยมีว่ะ
อะไรวะนั่นหัวเหรออ๋อไงอ๋อให้ reverse อีบุยเหรอลองดูดิ
เชี่ยถ้านาย
อ้าว
reverse ต้อง reverse ด้วยไหมเนี่ย
ไม่ต้อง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  reverse ก็ได้ไอ้นี่เรื่องอะไรเลย <laughs> โอ้ยกูเป็นอย่างกับพวกตัวมาสคอตอะไรสักอย่าง